จ้าก่อน สวัสดีค่ะโอ้โหอ่ะวันนี้นะคะ เด็กหญิงบ่อพลอยนะคะ อ่ะเป็นสาวเคอรี่นะคะ ไปส่งแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ อ่าปลาร้าสับนะคะ ให้กับพี่บัวบานนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้นะคะ ก็จะเป็นปลาร้าสับนะคะ สี่กระปุกแล้วก็เจลแอลกอฮอล์นะคะ เอาไปส่งมอบนะคะ ให้พี่บัวบานกันนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนแฉะนะคะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ ตกทั้งคืนเลยนะคะ โอ้สภาพก็อย่างที่เห็นเลยจ้า ค่อยๆไปลูกค่อยๆเดินนะคะ เฉะมากเฉะเฉะมาก เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักเลยนะคะ เมื่อคืนตกหนักเลย ค่อยๆไปลูกค่อยๆค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเจลแอลกอฮอล์นะคะ ส่วนฝั่งดอกไม้ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาร้าสับนะคะสี่กระปุกนะคะ เขาบอกว่าแซ่บมากนะคะแซ่บมาก ไปลูกไป ไปไปไป ไปไปเดี๋ยวถึงบ้านพี่บัวบานแล้ว ตอนนี้ก็ถึงบ้านพี่บัวบานแล้วนะคะ อ่าไหนพี่บัวบาน โอ้โห ผู้บ่าว โอ้พี่ชื่นนะคะ ตอนนี้พี่ชื่น เห็นแต่พี่ชื่น อ่ะไปลูกเรามาถึงบ้านพี่บัวบานแล้วเราเคอรี่น้อยนะคะ เคอรี่สาวน้อยนะคะ มาส่งของ อ่ะเป็นเจลแอลกอฮอล์กับปลาร้าสับนะคะนี่สุดหล่ออยู่ตรงนี้นะคะ พี่บัวบานนะคะ น้องเล็กของเราก็ยืนรอก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ยืนรอแป๊บหนึ่งนะคะเคอรี่สาวน้อยนะคะ มาในโบสีส้มนะคะ ดอกไม้สีส้มวันนี้วันพฤหัสบดีสีส้มนะคะ เพราะว่า ค่อนข้างจะเฉะนิดนึงนะคะ ฝนตกนะคะ เมื่อคืน พี่บัวนะคะ เออ พี่บัวไม่ไม่ตื่น ไม่ตื่นพี่ตูบเลยนะคะสงสัยอ่ะน้องจะชินแล้วเนาะ ทุกทีอยู่กับพี่ตูบนะคะ <laughs> โอ้โอ้ อะไรลูกอะไร โอ้โอ้โอ้ปีนป่ายแล้วพี่บัวโอ้ โอ้โอ้ ปีนป่ายปีนป่ายแล้ว เออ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  เจอสาวพลอยหรือเปล่าเนี่ยเจอสาวพลอยแล้วเขินอายหรือเปล่าพี่บัวโอ้โหนี่นะคะน้องพลอยก็ยืนอยู่ตรงนี้พี่บัวเออเออ ดูอาการพี่บัวนะคะ มาเจอผู้สาวเออเอ้ยเอ้ย นี่พี่บัวนะคะ เจอพี่อ่าเจอน้องบ่อพลอยนะคะ อาการก็ ผู้บ่าวเนาะเจอผู้สาวนะคะเอ้ย อ่า มีปลาร้าสับ กับเจลแอลกอฮอล์นะคะ ที่มาส่งให้กับซุ้มเขียวนะคะ พี่บัวบานของเราวันนี้นะปลาร้าสับนะคะสาวน้อยเคอรี่นะคะ วันนี้มาส่งให้กับพี่บัว กับเจลแอลกอฮอล์
ได้ครับ
ส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสาวน้อยเคอรี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะอ่ะส่ง
พี่บัวพี่บัว
จ้าก่อน เออ อือ อ่ะ <laughs> อ่ะส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ฝากมาให้แม่จิ๋มก็เป็นสะพานบุญมาส่งให้อ่ะถึงซุ้มเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เฮ้ยมาหาผู้บ่าวเปล่า บอกพลอยเดลิเวอรี่นะ
บอกพลอยเรียกกับพี่บัวบานเปล่า
บอกพลอยเดลิเวอรี่
วันวันนี้รู้สึกจะจะเอียงอาย เอียงอายหรือเปล่านี่ลูกสาวแม่นะคะ
บอกพลอยเดลิเวอรี่
<laughs> อุ้ยดูพี่บัว พี่บัว
เอาไปหาพี่บัวหน่อยเร็ว
<laughs>
เดี๋ยวแล้ว เอาพลอยเข้าไปเลย เอาพลอยไปหาโน่ก่อนลูก
เออ ไปแล้วนะคะ รวมมิตรแล้วตอนนี้รวมมิตร
เราคืนแม่เราคืนเลย
เอาพลอยต่ออยู่ลึก
<laughs>
เออตกแล้ว
สายล่อสายล่อ
อี
<laughs>
สาว
น้องสาวได้น้องสาวหาได้กินอย่างเด้อ
บัวต่ออยู่ลึก
เออ
ได้เลยครับ
ว่าบัวนี่พอพันกันดีแล้วบัวนี่
ชั้นยอดเลย
เออ
ยกใจครับแต่ พี่ ทางเด้อ
เรียบร้อยครับ
โอ้นาโนนาโนโอ้พี่บัวพี่บัว
บอกกลับบ้าน
เออ นาโนเขาอยากเล่นกับพี่พลอยนะคะ เอ้ยเอ้ยเอาเอาน้องพลอย เอาไม่สนใจเดี๋ยวลูกเอาไปเลย เอา
โอเคครับบ๊ายบา
โอเค
ย
เอาพออยู่แล้วเอาพออยู่แล้ว
เอาเอาอยู่ที่ว่าถึงใส่
อ่ะไปแล้วนะคะ
ว่าเท่บอกอยู่
เป็นอันว่านะคะ อ่าแม่จิ๋มก็ส่งถึงซุ้มเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะว่าเอาดินธรรมดาเหมือนกันครับ
ภารกิจของอ่าน้องพลอยวันนี้นะคะ เป็นเดลุอ่าเคอรี่น้อยนะคะเคอรี่สาวน้อยนะคะ มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ น้องก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ เอาบอยู่แล้ว เอาบอยู่แล้ว อ่ะไปแล้วไปแล้ว อ่ะ ก่อนก่อนกลับนะคะ สวัสดีแม่แม่ก่อนค่ะ สวัสดีจ้าก่อนเร็ว จ้า โอเค ไอซองอืบอืบนี่บัวพลอยก็ทำได้อะ วันนี้นะคะ ก็พักความน่ารักของเด็กหญิงบัวพลอยไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ภารกิจวันนี้ก็เสร็จสิ้นด้วยดีนะคะ สาวเคอรี่น้อยนะคะ อ่ะสาวน้อยเคอรี่นะคะ มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ